พฤหัสย้ายเข้ามา ดาวเสาร์ย้ายออกไป New Moon คืออะไร แล้ว Full Moon เนี่ยมันคืออะไร มีทุกเดือนเลย คุณไม่ต้องงงแล้วค่ะ เดี๋ยวแจงจะมาสอนโหราศาสตร์ตะวันตกแบบเบื้องต้นให้กับคุณนะคะ พิเศษสุดๆ เพราะว่าคอร์สของแจงเนี่ยจะมีการแถมคอร์สไพ่ให้คุณไปเรียนฟรีๆเลยค่ะ และยังมีการดูดวงส่วนตัวให้ด้วยนะคะ น่าสนใจมากๆเลย ราคาเต็มของคอร์สณตอนนี้คือ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นระยะเวลา สามสิบ ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะคะ แจงจะเข้าไปสอนแล้วก็ทำการบ้านแล้วก็ตอบการบ้าน สอนผ่านกลุ่มปิดใน Facebook ค่ะ หนำซ้ำยังไม่พอ แจงจะสอนคุณทำออนไลน์การตลาด Marketing อีกด้วยนะคะ พิเศษสุดๆ โอนเงินภายในเดือนนี้ลดเหลือ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ สนใจติดต่อมานะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J ห้าหกเก้า Soul Master ที่ปรึกษาทางด้านความรักและก็การงานผ่านประสบการณ์หลักคิดและโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ก็คลิปนี้นะคะจะมาถึงในส่วนของชาวกรกฎในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ แต่ก่อนอื่นขอบอก คือมีผู้คนมาคอมเมนต์นะว่าเฮ้ยชอบทุกอย่างยกเว้นตั้งกระดาษไม่ตรง คือจริงๆแล้ว มันไม่ใช่ไม่ตรงนะ แจงตั้งเพื่อให้สะดวกทางแจงแบบ เพราะว่าตัวเองไม่ค่อยเก่งเทคโนโลยีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะพลิกแบบพลิกชาร์ตเนี่ยทำไม่เป็นก็เลยต้องปริ้นมาแล้วก็ปริ้นกับมือไอ้พลิกกับมือนะคะ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ฟังมานะคะก็ เอ่อเฮ้ยตั้งกระดาษไม่ตรงตั้งเอียงอย่าเพิ่งตกใจนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้ว ทำ ปีเงินชาร์ตไม่เป็นก็ทำแบบนี้นะคะ โอเค เริ่มกันในส่วนของชาวกรกฎในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ ต้องบอกว่าใครที่มาใหม่อะค่ะ แจงอ่านชาร์ตของโหราศาสตร์ตะวันตก Western Astrology ทีนี้ จะนับเดือนใหม่เนี่ย ตอนที่ดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่อีกราศีหนึ่งอีกเดือนหนึ่งนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะคะ ดาวอาทิตย์เนี่ยย้ายเข้าสู่ราศีตุลนะคะ ดาวอาทิตย์วงกลมแบบนี้นะ ย้ายเข้ามาราศีตุลนะคะ ไปอีก สามสิบ วัน ทีนี้เขาเรียกว่า Fall Equinox นะคะ หรือ การ เอ่อเป็นวันที่เริ่มต้น ฤดูใบไม้ผลิ ขอโทษ ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ซึ่งวันนี้กลางวันกับกลางคืนเนี่ยแสงของพระอาทิตย์จะเท่าๆกัน ถ้าเราอยู่เมืองไทย ถ้าสังเกตนะจะเห็นว่าเฮ้ยบางทีหกโมงมืดและบางครั้งไม่มืด แต่ถ้าประเทศที่อยู่ห่างไกลเส้นศูนย์สูตรอะค่ะจะค่อนข้างเห็นได้ชัดเจนมากๆ เช่นยุโรป ออสเตรเลีย หรือว่าอเมริกา หรือว่าแบบที่มันห่างขึ้นไปหน่อยนึงนะ บางครั้งเหมือนที่อเมริกาเนี่ยค่ะ สามทุ่มเนี่ยกลางคืนน่ะยังสว่างเลย ยังยังเห็นแสงพระอาทิตย์อยู่เลย เพราะฉะนั้นอพอ เนี่ยพอ Fall Equinox เนี่ยค่ะ มันเป็นวันที่พระอาทิตย์เนี่ยส่งแสงสว่างนะกลางวันกับกลางคืนเนี่ยเท่าๆกันนะคะ แสดงออกให้เห็นถึงความสมดุล balance เหมือนกับราศีตุลสัญลักษณ์คือตราชั่งสองอัน พยายามที่จะชั่งสองเอ่อสองสองข้างนะตาชั่งสองข้างเนี่ยให้มันสมดุล balance กันใช่ไหม เขาบอกว่าในช่วงเดือนนี้ค่ะ ตัวคุณเองอะค่ะจะมีความแบบสมดุลเกิดขึ้นนะคะ คิดอะไรเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้น และตัวคุณเองอะค่ะจะไปเกี่ยวข้องผูกพันพัวพันกับคนในครอบครัวค่อนข้างจะมาก ใครที่จะทำอะไรเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัว งานที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว เกี่ยวข้องกับอสังหาที่ดิน การทำงานจากที่บ้าน หรือว่าหุ้นส่วนกับคนในครอบครัว หรือแม้แต่การ spend time คือใช้เวลากับคนในครอบครัวมากขึ้นกว่าปกติก็ได้ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ดาวพุธนะคะ ย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก ซึ่งเป็นเรือนที่ห้าของคุณ ในเรื่องความรัก คนที่เข้ามาจีบอะค่ะ มันจะเป็นลักษณะที่คุณน่ะจะคิดอะไรแบบฉลาดมองมากขึ้น ถ้าคนที่เข้ามา มามาไปไปไม่ใส่ใจไม่ให้คุณค่า ชาวกรกฎในช่วงเดือนนี้แจ้งว่าคุณฉลาดคิดฉลาดตัดสินใจ คุณจะมองไปเห็นถึง root ของมัน root R O O T ก็คือรากของมัน คุณจะรู้ได้ว่า เฮ้ย จริงๆแล้วเนี่ย พฤติกรรมแบบนี้มันควรจะให้คุณค่าไหม หรือว่าฉันน่ะ ฉันดีขนาดเนี้ยทำไมถึงไม่ค่อยใส่ใจ ทำไมถึงไม่ชัดเจนกับฉัน นี่ฉันให้เวลาคุณมาเป็นปีแล้ว แล้วยังทำพฤติกรรมแบบนี้ คือคุณจะสามารถคิดอะไรได้ฉลาดขึ้นมาก ดาวพุธเป็นดาวแห่งความฉลาด การติดต่อสื่อสารเจรจาต่างๆ คุณจะเลือกใครได้แบบ เฮ้ย เออ แบบนี้มันดีอะ แบบนี้มันดีกับเรา ดีกับใจ แต่แบบนี้มันไม่ใช่ และอีกอย่างหนึ่งนอกจากความรักแล้วนะคะ ในเรื่องของกิจกรรม hobby งานอดิเรกอะค่ะ กิจกรรมที่คุณ entertain แบบทำให้ตัวเองมีความสุขอะค่ะ คุณอาจจะได้ไปฝึกพูด อาจจะไปได้เขียนขายสอนพูด หรือว่า communication ทั้งหลายอาจจะเรียนภาษาที่สามที่สี่ก็ได้ ใครจะไปรู้ลองดูนะคะว่ามีบ้างหรือเปล่า แล้วก็พอวันที่ ยี่สิบเจ็ด ผ่านไปแล้ว ยี่สิบเก้า กันยายน เสาร์เดินนำหน้าแล้ว เสาร์ตอนนี้อยู่ในเรือนของคู่ของคุณนะคะ กรกฎเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าปีนี้คุณมีโอกาสมีแฟนสูงนะคะ เอ่อ ทีนี้ก็ต้องมองตามความเป็นจริงเนาะ ถ้าบอกว่ากรกฎมีแฟน แสดงว่ามันจะไม่มีคนโสดบนโลกใบนี้ คุณก็ต้อง มองภาพต่างๆตามความเป็นจริง โอเค จังหวะเวลาเนี้ยที่ผ่านมาทั้งปีเนี่ย ตั้งแต่ต้นปีตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเนี่ย พฤหัสเข้ามาสำหรับคนที่องศาต้นๆนะคะ จนใกล้จะสิ้นปีนี้แล้วเนี่ย จริงๆมีโอกาสที่จะมีแฟนมีคู่เซตเทิลแต่งงานนะคะ บางคนหลายๆคนเนี่ยแต่งงานในเวลาที่พฤหัสมาในเรือนนี้ เสาร์เข้ามาเนี่ย โอเค บางทีอ่ะมันแต่งได้เหมือนกันนะ แต่เป็นลักษณะที่ต้องใช้ความพยายามอย่างหนัก โอเค ต้องบอกว่าจังหวะเวลาเนี่ยมันได้ แล้วเราล่ะ เราอะสมควรที่จะมีแฟนไหม เรา deserve คู่ควรหรือเปล่า การที่จะดูว่าเราอะคู่ควรหรือเปล่าอะค่ะ เราต้องดูก่อนว่าเราอะให้คุณค่าตัวเราเองมากแค่ไหน สมมุติถ้าไม่ใช่เรื่องความรักเรื่องการเงิน คุณอยากได้เงินเดือนละล้าน คุณต้องถามตัวคุณเองก่อนว่า เฮ้ย ฉัน deserve หรือเปล่า ฉันคู่ควรคู่ค่ากับเงินหนึ่งล้านหรือเปล่า ฉันมีความสามารถหรือเปล่า ฉันดีพอหรือเปล่า ฉันเก่งหรือเปล่า ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องความรักนะ เรื่องเงินก็ได้ ทีเนี้ย ถ้าคุณมองแล้ว เฮ้ย เราเนี่ยต้องพิจารณาตัวเองด้วยอะค่ะ แล้วก็ลองพิจารณาจากคนอะลองถามคนที่มีประสบการณ์มีแฟนก็ได้ อันนี้คือขออนุญาตแชร์ให้ฟังแล้วกันเนาะ หลายๆคนถามมานะคะ คือเหมือนกับว่าจังหวะเวลาเนี้ยคุณคุณว่าเอ้ยฉันพร้อมฉันอยากจะมีแฟนแต่ว่าฉันน่ะคู่ควรคู่กับคนที่เข้ามาหรือเปล่า หรือคุณน่ะให้คุณค่ากับตัวเองมากหรือยังต้องถามตัวเองกลับไปในคำนี้นะ เสาเดินนำหน้าแล้วคุณจะรับรู้ได้แล้วถึงสภาวะความกดดันหรืออุปสรรคที่ผ่านมาในเรื่องของคู่ที่ผ่านมาถ้าใครที่เฮ้ยฉันไม่ค่อยหวานเลยอะฉันทำไม่เป็นฉันหวานไม่เป็นหรือว่าฉันไม่ให้คุณค่าตัวเองสักเท่าไหร่จังหวะนี้แจ้งว่าคุณเปลี่ยนได้ค่ะยี่สิบเก้ากันยายนอังคารฉากเสาร์นะคะอังคารเสาร์เสาร์อังคารเสาร์พลูโตเนี่ยค่ะมันเป็นภาวะความขัดแย้งเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะ partner หุ้นส่วนหรือว่าความรักคู่ครองที่มาจากเรื่องการงานบางคนทะเลาะกันจาก partner นะคะในเรื่องของการงานหรือบางคนเนี่ยทะเลาะกันในเรื่องของความรักเหมือนบางคนไม่มีเวลาให้แล้วเราก็บอกไปโวยวายแบบนี้ก็ได้หรือแม้แต่ในเรื่องของศัตรูเปิดเผยคนที่เรารู้ว่าเฮ้ยคนนี้เขาไม่ชอบขี้หน้าเราเขาก็อาจจะไม่ชอบเราจริงๆแล้วเหตุเกิดทะเลาะกันได้แล้วจริงๆเสาร์อังคารเนี่ยนอกจากเรื่องทะเลาะกันแล้วก็ต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยเนาะตกจากที่สูงมีดบาดแมลงสัตว์กัดต่อยหมากัดหมาข่วนแมวข่วนหรือแม้แต่หกล้มพูดไปแล้วเนาะตรงนี้นะคะหนึ่งตุลาคมฟูลมูนเกิดขึ้นในเรือนที่สิบของคุณจบแล้วก็เริ่มใหม่ตัวคุณเองอะค่ะในการสร้างชื่อเสียงของคุณในช่วงเดือนนี้คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันมีคู่แข่งเกิดขึ้นได้ก็ต้องพัฒนาตัวเองอย่างเต็มที่สองตุลาคมศุกร์ทรายกับอขอโทษศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีกันย์ซึ่งเป็นเรือนที่สามของคุณความรักกับการเงินมาจากเพื่อนเก่าพี่น้องเพื่อนบ้านการเรียนการเดินทางถ้าคุณได้ทำสิ่งนี้ไปเยอะๆคุณมีโอกาสที่จะได้งานได้เงินความรักเข้ามาได้ รวมไปถึงการ communication ติดต่อสื่อสารด้วยนะคะ วันที่ สี่ ตุลาคม พลูโตเดินนำหน้าแล้วในในเรื่องของคู่ของคุณนะคะ ก็ถ้าใครที่เคยรู้สึกว่าเฮ้ยฉันมีอุปสรรคในเรื่องความรัก power struggle หรือว่าแบบเฮ้ยฉันโดนกดดันจากผู้มีอิทธิพล โดยเฉพาะพวกที่เป็นรัฐบาล หรือว่าเจ้าหน้าที่รัฐนะ หรือว่าคนที่คุณรู้สึกว่าเขามีอำนาจเหนือกว่าคุณนะคะ คุณจะเรียนรู้แล้ว แล้วคุณสามารถที่จะจัดการกับสิ่งนั้นได้ เจ็ด ตุลาคม พุธ ตรงข้ามกับยูเรนัส พุธ communication ยูเรนัส ความวุ่นวาย การปรับเปลี่ยนหมุนเวียนเปลี่ยนแปลง ความตื่นเต้น เวลาผสมกัน บางคนเนี่ยมีความเครียด มีความกลัวประหม่า หรือว่า ความรู้สึกวิตกกังวลมากจากข่าวที่มันจะเข้ามา หรือบางทีเป็นภาวะแบบ ความแบบเหมือนมีคนเข้ามาบอกข่าวให้คุณประหลาดใจ โดยที่คุณรู้สึกว่า เฮ้ย สิ่งนี้ฉันไม่ได้คาดหวัง และฉันก็ไม่ได้จะต้องการนะ สิ่งที่เกิดขึ้นชัดๆเนี่ยค่ะ มันมาจากเรื่องความรัก หรือว่า love affair การมีกิ๊ก หรือเราเป็นกิ๊กของคนอื่นก็ได้ หรือแม้แต่ว่าในเรื่องของการทำงานอดิเรกที่พูดถึงข้างต้นน่ะนะคะ เก้า ตุลาคมอังคารฉากพลูโตอีกแล้วก็เรื่องของการงานนะคะ ก็ต้องระวังการเผชิญหน้าหรือว่าการโดนกดขี่จากเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้มีอิทธิพลนิดนึง สิบ ตุลาคม ดาวศุกร์ทรายกับยูเรนัส เขาบอกว่าเกิดขึ้นปีละครั้งนะคะ ที่จะนำพามาซึ่งความตื่นเต้นในเรื่องความรักแล้วก็การเงินของคุณ โดยครั้งนี้ลองพาตัวเองออกไปเรียนเดินทาง ติดต่อสื่อสารพี่น้องเพื่อนบ้านเครือญาตินำพามาซึ่งโอกาสทางด้านความรักและการเงินให้คุณได้ สิบเอ็ด ตุลาคมอาทิตย์ฉากพฤหัสเป็นวันที่ดีมากนะที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่ทำงานที่ทำมันง่ายอย่างนี้นะคะหรือว่าโอกาสที่เข้ามาโดยเฉพาะสิ่งที่ทำจากที่บ้านนะคะ มันจะมี partner ที่ดีเข้ามาช่วยเหลือคุณด้วยแล้วก็คุณรู้สึกว่าเหมือนกับ กินอะไรอย่างแล้วไม่ต้องไม่ต้องเคี้ยวอะกลืนได้เลยอะมันง่ายมากอะไรเงี้ยเออ สิบสาม ตุลาคมพุธเดินถอยหลังพุธถอยหลังอะค่ะของคุณน่ะอยู่ในเรือนที่ห้าเนาะก็คนเก่าๆที่จีบๆก็วนๆเข้ามาในชีวิตได้ทีเนี้ยนอกจากความรักการติดต่อสื่อสารทุกอย่างสิ่งแผนเลื่อน backup ข้อมูลนิดนึงนะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆพังหรือว่าการส่งจดหมายส่งไม่ถึงหรือแม้แต่ flight delay ต่างๆเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงไปทำงานสายประชุมนี้สำคัญมากคุณห้ามแบบห้ามเลยอะเพราะว่ามันมีโอกาสสายเกิดขึ้นได้นะคะ สิบสาม ตุลาคมอาทิตย์ทำมุมตรงข้ามกับอังคารก็เป็นวันเวลาที่บางคนแบบเฮ้ยมีภาวะแบบขัดแย้งหรือว่าความรู้สึกถึงเหมือนการโดนอบรมสั่งสอนได้จากผู้ใหญ่นะคะ สิบห้า ตุลาคมนะคะอาทิตย์ฉากพลูโตก็เป็นวันเวลาที่คุณน่ะอาจจะต้องระวังในเรื่องของ ทิฐิ เวลาพูดเป็นภาษาไทยก็ค่อนข้างจะดูยากเหมือนกันเนาะ ego conflict นะคะ ก็คือความขัดแย้งจาก จาก ทิฏฐิของคุณเองอะนะคะ แล้วก็เหมือนกับนิสัยส่วนตัวเนี่ยที่มันแบบ วางอำนาจเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะ เออ ถ้ามีนะ ถ้าไม่มีก็ว่าไป สิบหก ตุลาคม นิวมูนเกิดขึ้นในราศีตุล ซึ่งเป็นเรือนที่ อ่า สี่ของคุณ ก็มีโอกาสบ้านใหม่ที่อยู่ใหม่ ความรักใหม่ สังคมใหม่ ครอบครัวใหม่เกิดขึ้นได้ ธุรกิจกับที่บ้านใหม่ๆเกิดขึ้นได้ สิบแปด ตุลาคม อาทิตย์ฉากเสาร์ก็ในเรื่องของการงานนะคะ อาจจะล่าช้าหรือว่า ความ challenge ของตัวเอง ความท้าทายเกิดขึ้นได้ สิบเก้า ตุลาคม อังคารฉากพฤหัสเป็นวันเวลาที่ดีมาก ที่จะพามาซึ่งโอกาสนะคะ พฤหัส อยู่นี่ อังคารอยู่นี่ ก็มีชื่อเสียง นำพามาซึ่งความโชคดีในเรื่องของการงาน partner ช่วย ต้องขยายความนิดนึง partner เนี่ยเป็น partner ธุรกิจจริงๆก็ได้ หรือว่าคนที่เข้ามาช่วยเหลือคุณ เหมือนตัวอย่างของแจงปีที่แล้วอะค่ะ ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนของ partner ปีที่แล้วไหม ปีที่แล้วใช่ คือไม่ได้มี partner ธุรกิจจริงจังนะ แต่มีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือ มีคนเข้ามาอะ tie-in สินค้าให้หน่อย มีคนเข้ามาแบบให้เราแบบทำอะไรให้สักอย่างหนึ่งอะ ซึ่งมันมีโอกาสที่มากกว่าปกติ ปกติเนี่ยก็ทำเองอะไรเองหมด แต่ว่าช่วงปีที่แล้วเนี่ยจะดีมากในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่จำเป็นว่าเฮ้ยเราต้องเซ็นสัญญาคู่กัน เพียงแต่ถ้าคุณได้ทำอะไรบางอย่าง แล้วมีคนเข้ามา support แล้วก็รวมไปถึงเพื่อนร่วมงานด้วยนะ เออบางคนเนี่ยเหมือนกับ ศัตรูเปิดเผยเนี่ย โดยมากที่เห็นนะ เหมือนต้องทำงาน คนที่ทำงานตำแหน่งเดียวกันนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีเหตุทะเลาะเบาะแว้ง แต่ณเวลานี้เขาจะให้โอกาสคุณได้นะ สิบเก้า ตุลาคมพุธนะคะ ทำตรงข้ามกับยูเรนัส ก็ในเรื่องของความคิดการตัดสินใจเนี่ยค่ะ คุณอาจจะมีความเครียดเกิดขึ้นได้ ก็ต้องระวังนิดนึง สิบเก้า ตุลาคมศุกร์ทรายกับพฤหัสก็โอกาสที่ดีมากในเรื่องความรักแล้วก็การเงินเนาะเข้ามานะคะ ปุบปับนะบอกไปแล้วนะ มาจากเพื่อนเก่าๆ หรือว่าการเรียนการเดินทางการติดต่อสื่อสารนะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ตุลาคมดาวศุกร์นะคะ ทรายพลูโต ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่คุณมีโอกาสได้เจอ เอ่อ ต้องบอกว่า พลูโตเนี่ยเกี่ยวข้องกับอดีตชาติ เกี่ยวข้องกับความเชื่อจิตวิญญาณ ศาสนา ความตาย transformation ดาวศุกร์คือความรัก การเงิน แฟชั่น artist งานศิลปะ อะไรทำนองนี้ เวลาที่มาทำมุม trine กันคือมุมที่ดีถึงกัน โดยที่คุณไม่ต้องพยายามมากคุณก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ บางคนได้เงินก้อน บางคนได้เจอเป็นลักษณะของ karmic relationship คู่กรรมมา คู่กรรมมีโอกาสพัฒนาเป็น soulmate ได้ แต่คุณก็ต้องเหมือนกับแก้ไขปัญหา สักอย่างหนึ่งด้วยกันเพื่อไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ไม่ใช่ คู่คุณที่เจอเนี่ยเป็นปัญหาแบบเนี้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นเนาะ อ่ะ คร่าวๆนะคะ ก็สรุปในเดือนนี้ของถ้าเป็นดวงดาวเนี่ยค่ะ ชัดมากๆก็เรื่อง เรื่องคู่ยังชัดอยู่เนาะ เรื่องงานเด่นนะคะ เรื่องความรักก็เจอจากการเดินทางบอกไปแล้วเนาะ จากการเรียนจากเพื่อนเก่าๆแนะนำมาให้นะคะ คือแจงจะบอกว่าบางทีอะค่ะ เราอาจจะต้อง มี โอ พี ไอ โอ พี ไอ คือ Other People Idea เนาะ อันนี้ขอแชร์แล้วกันนะคะ เผื่อใครมาฟัง บางทีอะภาพจำเราอะ ถ้าเรื่องความรักอะ เราอาจจะไม่เคยประสบความสำเร็จเลย หรือว่าเรารู้สึกว่าเราทำไมความรักเราเนี่ย ไม่ดีเลยอะ บางทีอะสิ่งที่เราเผชิญมาประสบการณ์เรามาเนี่ย มันอาจจะไม่ดี หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ มันอาจจะไม่ถูกต้องสักทีเดียว การวางตัวเราหรือว่านิสัยใจคออะไรของเราก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเป็นไปได้อะค่ะ ลองรับฟังความคิดเห็น หรือว่าลองคุยกับคนที่แบบ เฮ้ย ความรักเขาดี เฮ้ย คนนี้ จริงๆอะ แจงแนะนำเนาะ ช่วงนี้แจงอะชอบนางคนนี้มากเลยอะ ปุ้มปุ้ยอะ แฟนกวินอะ คือเขาเป็น เขามีไอเดียที่แจงรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ยังไงก็ต้องมีแฟน ถึงนางจะสวยหรือถึงนางจะสวยหุ่นดีอะ ก็เป็นส่วนประกอบหนึ่งนะ แต่ไอเดียนางอะ คือไปฟังนะ แล้วแจงรู้สึกว่า เออ ผู้หญิงคนนี้อยากให้ผู้หญิงไทยเป็นแบบเนี้ย ความคิดจะแบบฉลาดคิดแล้วคือมั่นใจ รู้อยู่แล้วตัวเองมีดีอะไร แล้วคือบางทีอะที่บอกไปข้างต้น โอ พี ไอ เนาะ Other People Idea เอ่อ บางทีอะ ถ้าเราเกิดมาตั้งแต่เกิดมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย เฮ้ย ความรักเราไม่เคยดีเลยอะ แสดงว่าบางทีอะ การที่เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรอะค่ะ อันตรายที่สุด เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าทำได้อะค่ะ ลองหาคนที่เขามีประสบการณ์ในเรื่องความรักดีๆ พูดคุย หรือแม้แต่จะถามพ่อแม่พี่น้องก็ได้ ถ้าพ่อแม่พี่น้องไม่สามารถสะดวกคุย ก็หาคนอื่นคุยมาคุยกับแจงก็ได้นะคะ แต่ว่าส่วนตัวถ้าคุยก็คือแจงจะ เป็น มี มีเป็นไอ้นี่เนาะ เป็นแบบต้องมาคุยอะ เออ มันจะมีอะไรอีกอย่างหนึ่งอะ อ่ะ เล่าให้ฟังนะ ลองหาดู Other People Idea มาฟังดูนะคะ ในส่วนของไพ่ของ อ่า ในส่วนของชาวกรกฎในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ ไพ่ตรงกลางอ่ะ เป็นลักษณะของการซ่อมแซม อ่ะ ซ่อมรถ ถ้าแพทไพ่แปลตรงตัวเลยก็คือการซ่อมรถ ระวังเรื่องการซ่อมรถ หรือเป็นลักษณะของการทำอะไรที่มันเป็นงานแมนนวลทำด้วยมือแบบนี้เกิดขึ้น ความรักความสัมพันธ์อาจจะมาผ่านเซ็กส์ หรือว่าผ่าน erotic feeling นะคะ หรือการที่เราต้องปลดเปลื้องพันธนาการ หรือเป็นลักษณะของการชำระล้างสิ่งที่มันอยู่ในจิตใจแล้วแบบเฮ้ย มันไม่ได้ระบายออกไป พยายามสนุกสนานเจอเพื่อนเที่ยวเล่นกันมากขึ้น บางทีอ่ะกลุ่มสังคมที่เราคบอ่ะมันก็ช่วยนะ สมัยก่อนอันนี้ขอแชร์นะคะ เหมือนพูดไปเพราะใครมาช่องนี้ไม่ต้องแปลกใจ เพราะแจงจะขออนุญาตยกตัวอย่างที่จะ ให้เพื่อนๆที่มาฟังอะค่ะ แบบ เอ้ย เออ จริงด้วย other people idea สมัยก่อนนะคะแจงเป็นคนที่แบบความรักแจงไม่ดี แล้วแจงก็คิดว่าทำไมฉันทำดีกับผู้ชาย ผู้ชายไม่เห็นใจ แต่พี่สาวกับเพื่อนสนิท นางสวยและเลือกได้มาก แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมอ่ะเขาก็ดูแบบเหมือนผู้ชายต้องมาแบบ กอดเท้าแบบเลยนะให้ผู้หญิงไม่อยากให้ผู้หญิงทิ้งอะไรเงี้ย เออ คือเอาแหละหน้าตาก็ส่วนหนึ่งแต่ว่านิสัยการวางตัวของเขาอะค่ะ ก็ส่วนหนึ่งถ้าไม่ชัดเจนตัดไปเลย ซึ่งแจงรู้สึกว่าเออว่ะ สุดท้ายแล้วอะผ่านไปถ้ามันเกิด pattern ในชีวิตอะค่ะ ทุกคนฟังไว้นะ ถ้ามันเกิด pattern ในชีวิตอะซ้ำสามรอบอะคุณต้องเปลี่ยนละ เจอคนนี้สมมติคบหมอมาสามครั้ง เฮ้ยไม่ work ว่ะ ต้องเปลี่ยนไปคบวิศวกรละ หรือ เลือกคนประมาณนี้มาสามครั้งเฮ้ยมันไม่ใช่ มันไม่ได้อกหักทุกที แสดงว่า universe เนี่ยต้องการมาบอกคุณว่ามันไม่ใช่ละ คนนี้ไม่ใช่คุณต้องเปลี่ยน เพราะฉะนั้นนะคะอยากให้ลองอ่ะ เพราะจริงๆ ปีนี้เป็นปีที่คุณมีโอกาสจะมีแฟนมาก อันนี้คือดูจาก general reading เนาะ พยายามคบหาเพื่อนหรือพูดคุยกับคนที่ประสบการณ์ในเรื่องความรักดีๆก็ได้ มีประสบการณ์เข้ามา เงินดีมากๆ หาได้เองก็ได้ แล้วมีคนให้ผู้ใหญ่ให้มาด้วยนะคะ เอ่อบางคนก็ยังเครียดอยู่ มีความคิดกังวลใจในเรื่องของความสัมพันธ์ตลอดเวลา คุณต้องทำลายกำแพงนั้นออกไป แล้วคุณจะได้เจอเป็นคู่บุญเข้ามาในชีวิตนะคะ เพียงแต่ตัวคุณเองค่ะยังระแวงสงสัย แล้วก็ยังไม่มั่นใจ ยังไม่สามารถที่จะเปิดใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความรู้สึกอะเหมือนกับแบกโลกไว้ทั้งใบ แล้วก็เนี่ยถ้าเห็นนะแบกโลกแล้วขึ้นทางลาดชันด้วยอะมันดูหนักเหนื่อยนะ เพราะนั้นนะคะจริงๆเขาบอกว่าเฮ้ยชำระจิตใจล้างไปนิดนึง อย่าเครียดมาก อย่ากดดันมากทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นได้นะคะ พยายามเที่ยวเล่นเยอะๆ บางคนเนี่ยบอกว่าวันที่เราหาอะไรสักอย่างหนึ่งสมมติตัดไปเรื่องงาน คุณตั้งใจหาสิ่งนี้มากๆ มันจะหาไม่เจอ แต่เมื่อไหร่ที่คุณปล่อยวางทำใจสบายๆเนี่ย คุณจะได้เจอแน่นอน ความรักก็เช่นกัน ถ้าคุณ เฮ้ย พิกัดนี้แหละ ฉันก้าวเท้าขวาออกจากบ้านแล้วฉันได้เจอ เชื่อเหลือเกินว่าคุณคงไม่เจอ แต่เมื่อไหร่ที่คุณอะ บอกไปแล้วนะว่า checklist ไปหา Dream Board มาเขียน list ของผู้ชายผู้หญิงในอุดมคติขึ้นมา แล้วคุณก็ปล่อยใจสบายๆไป แนะนำฟังครูอ้อยก็ได้ค่ะนิธินาถนะ ถึงใครจะวิจารณ์แกยังไง แต่จังว่าเราแค่เอาความรู้ที่แกบอกค่ะ มาพัฒนาตัวเองมาทำให้จิตใจเราดีขึ้นน่ะ มันก็สามารถที่จะทำให้เราดีขึ้นได้เนาะ เออเหนี่ยวนำอ่ะ กดแรงดึงดูด ดึงดูดคนนี้เข้ามา แต่ไม่ใช่แบบมานั่งตารอตลอดเวลา อันนี้เขาจะแบบกระเฮือนกระเฮี้ยนกระหือรือเนาะ มันจะมากเกินไปนะคะ โอเค ทีนี้ถ้าถามในเรื่องของการงานจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ การงานนะคะ it's up to you นะคะ ก็แล้วแต่คุณเลยนะคะ พูดไปจะจบยังไม่ได้ใส่แหวนนะคะ ก็คือ เอ่อ มันแล้วแต่คุณน่ะ ทุกอย่างสิ่งอยู่ที่คุณเลือกอะค่ะ อืม เพราะยังไงยังไงอะตัวคุณมีโอกาสที่ดีเข้ามาอยู่แล้ว เรื่องจริงๆอะ อยากให้หาสิ่งที่ตัวเองเหมือนถนัดอะ เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ เออ ลองทำดูอะ เนาะ การงาน การเงิน opportunity นะคะ แบบเฮ้ยผู้หญิงนางฟ้าโยนแบบทองขึ้นเลย เงินอะชัดมากๆเลยเห็นปะเงินเข้ามาเยอะมากเลยอะโอกาสดีๆเข้ามาเยอะมากเลยค่ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยนะคะ ถึงแม้คุณจะรู้สึกคุณเหนื่อย แต่ว่าเงินยังไงก็คุ้มค่ะ แล้วก็ในเรื่องของ การเรียนนะคะ yes นะคะ ถ้าคิดอะไรไว้ คิดว่าจะสอบผ่าน คุณผ่าน คิดว่าสอบไม่ผ่านแน่เลย ก็น่าจะไม่ผ่านแน่เลยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ตรงนี้ได้ไพ่ recovery นะคะ ก็มันน่าจะ healing ได้ มันน่าจะแบบฟื้นคืนได้นะคะ ตรงนี้นะ จริงๆดาวมันมีดาวอุบัติเหตุเกิดขึ้น แต่ดาวแบบนี้มันเป็นดาวจรอ่ะ มันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนทุกราศี ไม่ได้เน้น แต่ว่ายังไงก็ระวังนิดหนึ่ง ความรักค่ะ Within the next few weeks นะคะ ก็น่าจะมาเร็วๆนี้แหละค่ะ ถ้าคุณบอกไปแล้วเปลี่ยนตัวเองได้ ลองหา other people idea นะคะ เรียนรู้แล้วก็ฝึกกับตัวเองนะคะ ชัดเจนกับตัวเองเท่าไหร่อะค่ะ คุณจะได้เจอกับความรักที่ดีเท่านั้น เทคนิคนิดนึง สมัยตอนที่แจง จะได้แฟนจากใครมาเนี่ยนะ เหมือนปล่อยแล้วว่าเออไม่เป็นไรฉันไม่ได้รีบ แต่ฉันก็ปัดอ่าปัด Tinder โอ เค ซี เนี่ย ปัดจนแบบเออก็เบื่อไม่เป็นไรก็ออกไปเดท ไปเจอสองสามสี่คน ก็เจอเจอแต่ก็เออไม่เป็นไรไม่มีไม่เป็นไรอะไรเงี้ย แต่คือแบบความรู้สึกแบบไม่ได้อยากจะคนไหนสักคนแล้ว ปรากฏว่ามา แต่ถ้าเวลาที่แบบเฮ้ยฉันต้องเอาคนนี้ค่ะ ต้องเป็นแบบวิศวกรก่อสร้างเท่านั้น อันนี้ พลาดทุกที ความรักนะคะได้ไพ่ boat receiving what you need progression arriving moving on close the issue ก็จริงๆ ถ้านึกตามที่เรานั่งเรือไปเรือใบมันก็วิ่งไปนะคะ moving on ไปจากตรงนี้ได้แล้วนะคะ รับสิ่งที่คุณต้องการนะคะ แล้วก็ได้ไพ่ kisses นะคะ ก็คือความรักที่เจอเนี่ย มันเหมือนกับ ไม่มีเงื่อนไขบางคนตกหลุมรักนะคะได้แล้วก็ได้ไพ่ soulmate นะคะ ก็มันผูกพันกันมาก่อนแล้วค่ะ มันต้องมีอะไรร่วมกันมาก่อนถึงจะได้เจอกัน แต่นี่พูดถึงแบบชาวกรกฎเยอะนะครั้งนี้นะ ก็คือจะบอกว่าเหมือนบางคนน่ะเท่าที่ดูอะ synastry หรือว่าความเข้ากันอะเข้ากันได้ก็จริง แต่เวลาจังหวะเวลามันหมดอะเวลาหมดความรักมันก็หมดได้เป็นเรื่องปกติไม่ต้องซีเรียส Healthy choices นะคะ ก็คือต้องเลือก option ที่คุณรู้สึกว่าดีกับใจดีกับความรู้สึกคุณ Love never say you are sorry ก็คือเฮ้ยความรักไม่ได้มาต้องมาบอกว่าแบบขอโทษอะไรเงี้ย คือมันเขาจะไม่ทำให้คุณไม่สบายใจเลยอะถ้าใครที่แม้แต่ให้คุณต้องมาเช็คดวงอะไม่ใช่หรอก เชื่อแจง นี่หยิบให้ขำๆ <laughs> The Dragonfly นะคะ ก็คือ find out thing coming to light adapt change heal heal ตัวเองให้ได้ก่อนค่ะ เปลี่ยนตัวเองให้ได้ก่อนค่ะ และไพ่จบคือ Palm Tree Stability Security Permanence Growth Endurance Flexible Flexibility ก็คือเป็นการเปลี่ยนปรับเปลี่ยนตัวเองให้ได้ ย้ำอีกครั้งโน้นสำหรับชาวกรกฎจริงๆ ปีนี้จังหวะเวลามันควรจะมีแฟน แต่แจงจะบอกทุกคนว่า เหมือนคุณรู้ว่าจังหวะมันจะมีเนี่ย ไม่ไม่อยากให้แบบมานั่งคิดเฮ้ยเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่ ใครเป็นใคร ขอให้คุณพาตัวเองออกไปเจอคนเยอะๆ แล้วก็อย่าลืมว่าความรักที่ดีอ่ะมันไม่ทำให้คุณต้องมานั่งเช็คดวง จริงๆ มันถ้าใช่อ่ะ ถ้าเขาต้องมาเช็คอ่ะเออคนนี้ไม่ใช่ ให้เชื่อแจงไว้นะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ใครที่ชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์ ไม่ชอบบอกมาได้ว่าไม่ชอบเพราะอะไรนะคะ จะได้ปรับปรุงเนาะ มันจะได้แบบ ช่วยกันไปด้วยกันอ่ะ โตไปด้วยกันอ่ะ อยากให้เป็นแบบนั้นนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ มีความสุขนะ สวัสดีค่ะ